ซี พี เอ็น ชวนลูกค้าร่วมแบ่งปันเวลาแห่งความสุขให้เด็กผู้ป่วยโรคหัวใจแต่กำเนิด สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ศูนย์การค้า CentralWorld ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งาน Time of Happiness at Central World ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานบริจาคเวลาเป็นเงินเพื่อเด็กผู้ป่วยโรคหัวใจค่ะ แต่ว่าจะมีวิธีการยังไงเนี่ยไปติดตามด้านในกันค่ะ ครั้งแรกกับประสบการณ์การช้อปปิ้งในศูนย์การค้า ที่คุณสามารถสร้างปรากฏการณ์แบ่งปันความสุขให้กับสังคม ในรูปแบบของการบริจาคเวลา กับแคมเปญ ซี เอส อาร์ Time of Happiness at Central World ผ่านแอปพลิเคชัน ซี พี เอ็น Share เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบริจาคเวลาที่ใช้ในศูนย์การค้า CentralWorld โดยเปลี่ยนเป็นยอดเงินบริจาค แล้วส่งมอบเพื่อส่งต่อความสุขให้กับเด็กที่เป็นโรคหัวใจ ผ่านมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับดรณัฐกิจตั้งพูนสินธนาค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะอยากทราบว่าโครงการนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็มีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะ
คือธุรกิจของของเราเนี่ยเราเป็นทำธุรกิจศูนย์การค้าเนี่ยเรามอบประสบการณ์ความสุขให้กับคนที่มาเดินนะฮะเราเลยมีความคิดว่าถ้าเราเอาประสบการณ์ความสุขในการเดินศูนย์การค้าเนี่ยมาแชร์ความสุขให้คนอื่นคนที่ขาดเวลาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นเงินได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะแชร์ความสุขได้ตอนที่เรามีความสุขในการเดินศูนย์การค้าเราก็สามารถแชร์ความสุขตรงนี้ให้คนอื่นได้ด้วยเพียงแต่ ท่านผู้ชมนะครับเดินเข้ามาในเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะโหลดแอปพลิเคชัน ซี พี เอ็น Share นะครับพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านมาที่นิทรรศการนะฮะก็สามารถ register ในการที่จะจุดเริ่มต้นในการจับเวลานะครับ แล้วก็ท่านใช้ชีวิตในศูนย์การค้านะฮะทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะบริจาคเงิน สี่สิบ บาทเนี่ยครับเพื่อจะนำเงินเนี่ยไปผ่าตัดหัวใจให้กับเด็กนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ที่เราพยายามที่จะทำตรงนี้แคมเปญนี้ขึ้นครับ
ก็เป็นแคมเปญที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รบกวนอะไรเรามากไปกว่าการที่เราใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขปกตินะคะ ก็ใช้เวลาที่คุณจะต้องมาซื้อของมาช้อปปิ้งมาดูหนังฟังเพลงอะไรก็ตามที่ในห้าง Central World นะคะ แล้วก็ห้างเขาก็จะให้เราโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็จัดการเช็คเวลาที่เราใช้อย่างมีความสุขเนี่ยแปลไปเป็นเงินเพื่อบริจาคช่วยเหลือให้เด็กได้ผ่าตัดหัวใจค่ะ
ยิ่งใช้เวลาในเซ็นทรัลเวิลด์มากเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยบริจาคมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ